รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ที่จังหวัดลพบุรีประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบปันละสมวาน สิบห้า วัน และจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา ที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนวินิตศึกษาแห่งที่หนึ่ง ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล ครบ สิบห้า วัน ปัลละสมวาน เนื่องในวันสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิสราราม ราชวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น หาที่สุดมิได้ โดยในเวลา แปดนาฬิกาประธานในพิธีได้นำผู้ร่วม พิธีร่วมกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีและแสดงความไว้อาลัย โดยร่วมกันชมนิทรรศการพระราชกรณียกิจ และพระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมเคารพธงชาติ และกล่าวถวายอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและนำกล่าวปฏิญาณตนเพื่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมทั้งร่วมกันขับร้องเพลงส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ และสำรวมจิตภาวนาระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที จากนั้นได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระราชกุศล โดยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และถวายสักการะพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระราชาคณะจำนวนสิบรูปให้ศีล และสวดพระพุทธมนต์บทถวายพรพระ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นประธานในพิธี และผู้เข้าร่วมถวายปัจจุปัจจัย ไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ทอดผ้าไตรถวาย และกรวดน้ำอุทิศถวายพระราชกุศล ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์นายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้นำส่วนราชการเยี่ยมชม และร่วมทำโบ สัญลักษณ์สีดำ แสดงความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแจกนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป
ถ่ายวิดีโอนะนะครับ